แล้ว
ครับ
เลือกได้แล้วนะ
ค่ะ
เลือกได้แล้วก็ไปซื้อไปรษณียบัตรมาเพราะว่าไทยรัฐกรุ๊ปนะครับคุณผู้ชมเตรียมของรางวัลไว้เห็นหน้าจอไหมสิบห้าล้านกว่าบาทนะครับซื้อไปรษณียบัตรใครชอบแบบว่าแบบเดิมแบบ
เออ
อา
เดิม
อา
นะเขียนชื่อที่อยู่แล้วอย่าเพิ่งส่งเขียนชื่อทีมก่อนบางคนนะตื่นเต้น
ค่ะ
โอ้
เขียนชื่อที่อยู่ปั๊บส่งเลย
ลืมทีม
เออ
ลืมทีมใส่ทีมก่อนว่าเชียร์ทีมอะไรนะครับ
ค่ะ อันนี้วิธีการแรกแบบ original ใช่ไหม อีกวิธีการหนึ่งค่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะร่วมทายผลกันได้แบบทุกที่ทุกเวลาเหมือนกัน กับการลุ้นโชคผ่านทางโปสการ์ดออนไลน์ทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์นะคะ โหลดแอปนี้ได้เลยพร้อมโพสต์เนี่ยโหลดได้จาก App Store แล้วก็ Play Store นะคะพอโหลดมาเสร็จแล้วเราก็เขาก็จะมีให้จ่ายตังค์แล้วก็ให้ได้เลือกทีมที่เราเชียร์เหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น คุณผู้ชมมีเวลาอีก สิบเจ็ด วันสุดท้าย เลือกทีมในดวงใจได้เลยค่ะเราแจกใหญ่แจกหนัก
ครับ
รางวัลมูลค่าสูงถึง สิบห้า ล้านบาท อย่าลืมนะ ส่งเยอะส่งมากเท่าไหร่ ก็ได้ลุ้นเยอะไปด้วยนะคะ ขอให้เป็นผู้โชคดีละกันอืม
ครับ ครับ หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเจอบีบ้านโป่ง บีบ้านโป่งเป็นใคร เป็นหนุ่มเมายาอาละวาดครับ
โอ้ยโอ้ย
นี่ไม้งามไป ปืนช็อตไฟฟ้าไป สุดท้ายแพ้ให้กับอะไร เดี๋ยวมาดูครับ
บัตร Be First Smart Rabbit Line Pay เปิดโหมดสนุกคุ้มได้ไม่หยุดโหมดกิน โหมดเที่ยว โหมดช็อป โหมดสนุกรับโค้ดส่วนลด LINE MAN มูลค่า สองร้อย บาททุกเดือน วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครได้ที่ธนาคารกรุงเทพและโมบายแบงกิ้ง
เมื่อเร็วๆนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีให้เกียรติร่วมเปิดงาน Thailand Smart City Expo สองพันยี่สิบสอง งานแสดงสินค้าและเทคโนโลยีระดับนานาชาติด้านเมืองอัจฉริยะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ดันไทยก้าวสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพผ่านความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน
เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกวันเทคโนโลยีในประเทศไทยก้าวไปถึงไหนนะครับเชิญมาที่งาน Thailand Smart City Expo สองพันยี่สิบสอง สามสิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมที่ศูนย์การประชุมชาติสิริกิติ์ครับ